เจริญพรคุณโยมทั้งหลาย หลวงพ่อพระครูวัชระชยาภินันท์หรือหลวงพ่อเพชรเนนเพชร ซึ่งวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ได้ให้พื้นที่โฆษณาอากาศบอกบุญ ของ อาการจัดกิจกรรมในวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้ วัดป่าพระลานเพชรเป็นวัดที่ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงปู่สวง ได้มาพักอยู่ที่นี่และก็ได้ลงอาบน้ำในบ่อ แห่งนี้จนกลายเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ใน เวลาต่อมา เท่าที่ท่านได้รู้จัก ในช่วงนี้หลวงพ่อได้ จัดกิจกรรมซึ่งในเดือนธันวาเป็นกิจกรรมที่จัดมาเป็นประจำทุกปี นั่นก็คือ จัดงานปริวาสกรรมหรือบุญปริวาส ก็ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ท่านใดที่อยากจะร่วมปฏิบัติธรรมอบรมกรรมฐาน นุ่งขาวห่มขาวไม่โกนผม นะเป็นเวลาสิบวันสิบคืนเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม แต่ในระหว่างจัดกิจกรรมนั้น ก็จะมี การจัด บุญพิธี ในวันที่ยี่สิบหก ในวันที่ยี่สิบหกธันวาจะมีการเทหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่สวง เทหล่อ องค์ประถมบรมจักรพรรดิ เทหล่อ องค์ต้นซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ต้น ซึ่งตรงนี้ แรกเลยนี่หลวงพ่อก็ดำริว่าจะเทหล่อหลวงพ่อองค์จักรพรรดิ พระประถมบรมจักรพรรดิ โดยมีคณะศรัทธาจาก โรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษ โรงพยาบาล จากจังหวัดศรีสะเกษเป็นเป็น ผู้มี ศรัทธาและได้ดำริในการที่จะสร้างองค์จักรพรรดิที่นี่ ต่อมาหลวงพ่อได้กำหนดวันแล้วก็ มีคนมาเสนอ จะเทอยากเทหล่อ พระองค์ใหญ่ หน้าตักสี่ สามเมตรห้าสิบ ทีแรกว่าจะเอาสี่เมตรแต่ว่าพื้นฐานที่หลวงพ่อทำไว้มันไม่ได้ ก็ได้สามเมตรห้าสิบ แล้วก็มีผู้มาขอเทหล่อ หลวงปู่สวงหน้าตักยี่สิบเก้านิ้ว รวมแล้ว เลยจัดเป็นวันเดียวกันคือในวันที่ยี่สิบหก หนึ่ง เทหล่อพระพุทธรูปหน้าตักสามเมตรห้าสิบ สองเทหล่อ องค์ปฐมบรมจักรพรรดิหน้าตักเก้าสิบเก้านิ้ว สาม เทหล่อองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สวงหน้าตักยี่สิบเก้านิ้ว ในวันที่ ยี่สิบหก โดยแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ท่าน แม่ทัพภาคที่สองท่านธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในช่วงเช้า และในช่วงบ่ายท่าน วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน ก็ขอเชิญชวนญาติพี่น้องญาติโยมทุกท่านได้ร่วมบุญกัน และใน โอกาสนี้ก็ขออาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ได้เข้า ปริวาสกรรม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหก และขอเจริญพรทุกท่าน ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพ อาหาร เจ้าภาพถวายความอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้ปฏิบัติธรรม ในระยะเวลาสาม ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สิบวันสิบคืน ท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ค่าอาหาร ภัตตาหารค่าน้ำปานะแก่ผู้ปฏิบัติธรรมแต่ไม่สามารถที่จะเดินทาง มา ด้วยตนเองได้ ก็จะโอนปัจจัยร่วมอนุโมทนาเข้าบัญชีวัดป่าพลานเพชร บัญชีธนาคารกรุงเทพ สาขาอำเภอขุขันธ์เลขบัญชี สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ หรือจะโทรสอบถาม ที่เบอร์หลวงพ่อ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านทั้งหลายขออนุโมทนา กับเศรษฐีทั้งหลายที่ได้ร่วมกัน สร้างบารมีโดยการสนับสนุน โครงการดังกล่าว ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคร้าย นึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา มีอายุมีวรรณะ มีสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคน ทุกท่านเทอญเจริญ
สาธุ สาธุ สาธุ